ขั้นเบิงช่องไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel แล้วแล้วก็อย่าอยู่ซื่อๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปให้ช่องไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นั้นไม่ได้ครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่ทุกคนนะครับ มา สรุปนะครับ หลังจากหวยออกแล้วนะครับเนาะหลังจากหวยออกแล้วว่าเลข ประจำวันของผมจะเข้าบ่สรุปแล้วก็คือเข้านะครับนะเข้าสามตัวเลยครับทั้งสามตัวสองตัวนะครับผม อ่ามีนี่ครับเนาะสองสามห้านะครับผม เข้าตรงๆเลยนะครับเนาะเข้าสามตัวนะครับสามสองตัวกับเข้านะครับสามห้าห้าสามกับเข้านะครับ นี่ครับเป็นสูตร ประจำวันนะครับแม่นๆนะครับผมหวยออกวันพฤหัสนะครับผมหลังจากหวยออกแล้วเนาะผู้ใดโศกผู้ใดหมานแน่เนาะพี่น้อง ผู้ใดโศกผู้ใดหมานแน่ครับผม แต่นี่นะครับเขานะครับเนาะถือว่าเขานะครับงวดนี้เขานะครับ เขาทั้งสามตัวทั้งสองตัวนะครับผมคือสองตัวล่างนะครับผมสองตัวล่างบ่เขานะครับเนาะสองตัวล่างบ่เขาคือเขา อยู่ชุดบนนะครับผมเขาอยู่ชุดบนครับผม เน้นๆเลยครับพี่น้อง ผู้ใดโศกผู้ใดหมานแน่นอนพี่น้องครับผม นี่นะครับผมแต่สูตรงวดหน้านะครับผมงวดหน้าหวยหนาจะออกวัน เอ่อวันพฤหัสคือเก่านะครับผมอาจจะเป็นวันพฤหัสคือเก่าเนาะเนาะวันที่ประมาณวันที่สามสิบคือเก่า ก็สิอยู่ในจำนวนนี้นะครับเนาะจะอยู่ในจำนวนนี้นะครับผม อยู่ในจำนวนนี้คือเก่านะครับผมให้จับคู่เอาได้เลยครับผม อยู่ในนี้ครับผมเน้นเน้นไปทางสองโตนะครับผมเน้นไปทางสองโตเด้อพี่น้อง เน้นไปทางสองโต นะครับผม เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับผมกะมาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะมาเบิ่งกันเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ เฮ็ดให้เบิ่งเลยนะครับเนาะ สูตรหวยนะครับผม สูตรหวยประจำวันนะครับผม หวยประจำวันแม่นๆนะครับเนาะ แม่นๆตรงนี้ครับผม ประจำวันแม่นๆนะครับผม ครับก่อนที่เบิ่งนะครับเนาะก่อนที่เบิ่งสูตรนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นำเด้อพี่น้องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับเนาะ คลิปต่อๆไปนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับผม ก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะกลับไปหานะครับผม กลับไปหาทุกบ้านนะครับผม ขอบพระคุณที่กดติดตามขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ มาเบิ่งกันเลยนะครับผม <coughs> งวดวันที่นะครับเนาะ งวดวันที่ สามสิบนะครับผมน่าจะเป็นสามสิบนะครับสิบสองหกสี่นะครับเนาะ ยี่สิบสองหกสี่นะครับผม เลขนะครับผม เลขที่จะให้จับคู่นะครับผมมีห้านะครับผม มีสอง มีเก้านะครับผม มีหก มีสามมีศูนย์ มีเจ็ดครับผม <coughs> เน้นนะครับผมเน้นๆนะครับเนาะ เน้นจับคู่นะครับผม เน้นจับคู่เด้อพี่น้องเด้อเน้นจับคู่พี่น้อง เน้นตัวนี้ไปเลยนะครับเนาะ เน้นจับคู่นะครับเนาะ เน้นจับคู่พี่น้อง ครับเน้นจับคู่คือเป็นงวดวันที่ เอ่อวันที่สามสิบนะครับเดือนสิบสองหกสี่นะครับผม มาแล้วนะครับเนาะมาแล้วมาแล้วพี่น้องนะครับผม ก็นี่นะครับผมให้ จับคู่เอาเลยเด้อครับเนาะอาจจะผมจับให้ก็ มันก็บ่รู้นะครับเนาะว่าสิจับ เป็นแนวใดนะครับเนาะจับคู่คือผมให้จับคู่เอาเองนะครับเนาะ แล้วแต่ผู้มักนะครับที่จับใส่แบบใดนะครับเนาะผู้ใดได้รักใดมาเขาก็เอามาจับใส่ก็ได้พี่น้อง เอามาจับใส่ก็ได้ นะครับผม นี่คืองวดประจำวันที่สามสิบนะครับเดือนสิบสองหกสี่นะครับส่ง ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่ให้น้อง สุขหมานสุขคนนะครับผมให้ร่ำให้รวยสุขคนเด้อครับผม ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเนาะ กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อที่จะผมก็จะได้มีเพื่อผมเฮ็ดสูตรใหม่ๆออกมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับผมให้จับคู่ไว้เลยครับผมหวยออกวันพฤหัสคือตัวเก่านี่ครับนะครับเนาะ นี่วันพฤหัสนะครับเนาะ วันพฤหัสนะครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้นะครับเนาะ หวยประจำวันนะครับเนาะ วันพฤหัส นะครับผมนี่คือชุดนี้เลยครับผม คือชุดนี้นะครับเนาะอยู่ในกรอบนี้ครับผม เดี๋ยวแต่ผู้ใดสิจับองค์ใดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแต่ผู้ใดสิจับองค์ใดอยู่ในกรอบนี้นะครับพี่น้อง กาสำหรับคลิปนี้ก็ ซ้ำนี่นะครับพี่น้องซ้ำนี่นะครับเนาะ ขอให้โชคดี ก่อนปีใหม่สู่ขู่สู่คนให้ร่ำให้รวยสู่คนเด้อครับผมอยู่ดีมีแห้งนะครับพบพอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม